วันนี้ขอนำเสนอเมนูยำค่ะ พบกับเพจแล้วแต่โย่จะหาทำเหมือนเดิมนะคะ อันดับแรกค่ะ เราก็ลวกวุ้นเส้นแล้วก็เห็ดหูหนูขาวใช่ไหมคะ แล้วเราก็ใส่เท้าไก่ค่ะ เล็บมือนาง เล็บมือนาง แล้วก็ใส่มะเขือ ตั้งโอ แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ สูตรใครสูตรมันนะคะ สูตรหนูมีแค่นี้ค่ะทุกคน ใส่ไม่เยอะค่ะ เจออะไรก็ใส่ก็ใส่ค่ะ ส่วนน้ำยำของเราก็จะมีพริก ผงนัว ผงปรุงรส น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา มะนาว แล้วก็น้ำกระเทียมดองค่ะ ใส่แค่นี้ค่ะทุกคน แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ แต่หนูทำหนูจะเน้นเปรี้ยวค่ะ ถ้ายำหนูชอบกินรสชาติเปรี้ยวหวานค่ะทุกคน เราก็มายั่ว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 ใส่กันเลยค่ะทุกคน ตามเรื่องตามราวแบบฉบับครัวแล้วแต่โย่จะหาทำค่ะ เจออะไรก็จับใส่จับใส่ค่ะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ คิดว่าหนูจะกินหมดไหมทุกคน เยอะเหมือนกันเนาะ ทานคนเดียวนะคะ พ่อใหญ่ไม่ทานด้วยค่ะ พ่อใหญ่ไม่ค่อยชอบกินยำค่ะ พอดีนึกอยากค่ะทุกคน เห็นอะไรก็เลยใส่หมดเลย ว่าแล้วหนูลืมอะไร หนูลืมใส่ลูกชิ้นค่ะ ที่จริงต้องใส่ลูกชิ้นอีกค่ะ ลืมค่ะทุกคน แค่นี้ก็เต็มถาดแล้วนะทุกคนเนาะ แค่นี้ก็พอแล้วเลยเนาะ ที่จริงอ่ะมีลูกชิ้นกับฮอทดอกอีกนะทุกคน ลืมสนิทเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ จัดจานให้สวยงามค่ะ ใส่เท้าไข่ วุ้นเส้น แล้วก็เห็ดหูหนูขาวใช่ไหม เขาเรียกเห็ดหูหนูขาวใช่ไหมคะ ที่เราเอาไปแช่น้ำแล้วเขาจะพองขึ้นมาค่ะทุกคน เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยำของครัวแล้วแต่โย่ค่ะ ทำเองค่ะ อยากทานรสชาติไหนก็ทานค่ะ อยากใส่อะไรก็ใส่ค่ะ ถ้าซื้อนี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ น่าทานไหมคะ พากไปก็น้ำลายไหลไปค่ะทุกคน นี่ค่ะเรียบร้อยแล้ว กินหมดไหม คิดว่าหนูกินหมดไหม ไม่เหลือเหมือนเดิมค่ะทุกคน แต่กินสองรอบนะ กินรอบเดียวไม่หมด <laughs> เยอะเหมือนกันนะคะเนาะ ถาดใหญ่ๆ เขาบอกว่าถ้าทำคลิปกินน่ะ ต้องทำให้เวอร์ๆ เยอะๆ ค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ ยำของครัวแล้วแต่โย่จะหาทำค่ะ